สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่เก้ามกราคมสองพันยี่สิบสี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็น จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ เรามาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐยะไข่กันก่อนนะครับวันนี้ ทางกองทัพอารากันเอเอนะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ วันนี้นะครับทางกองทัพอารากันเอเอนะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของทัพพม่านะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับทางกองทัพอารากันเอเอนะครับกำลังพลหนึ่งร้อยกว่านายนะครับได้บุกเข้าโจมตีเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของท่านพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ วันนี้นะครับทางกองทัพอารากันเอเอนะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองรัฐบะนะครับอยู่ในรัฐยะไข่ ทางกองทัพอารากันเอเอนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีด้วยปืนกล อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเอเช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ในพื้นที่เมืองรัฐบารัฐยะไข่ ทางกองทัพอารากันเอเอนะครับกำลังพลมากกว่านะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ทางพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากไม่มีกองกำลังที่จะเข้ามาสมทบและ ไม่มีกองกำลังนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนให้กับกองทัพพม่านะครับที่อยู่ลานหน้าในพื้นที่รัฐยะไข่ กองทัพอารากันเอเอกำลังพลมากกว่านะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ท่านพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองทัพอารากันเอนะครับได้ใช้เวลา สี่สิบ นาทีนะครับเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่า ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับท่านพม่าไม่ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเอแต่อย่างใดนะครับทางกองทัพอารากันเอเอ ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพท่านพม่าได้เสียชีวิตหกราย ได้รับบาดเจ็บเก้ารายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่ ทางฝั่งของกองทัพอารากันเอเอนะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด กองทัพอารากันเอเอนะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จ สามารถยึดฐานทัพของท่านพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่ เมืองรัฐบานะครับอยู่ในรัฐยะไข่ กองทัพอารากันเอนะครับวันนี้ก็ได้มีการเข้าโจมตีทุกพื้นที่เช่นกันนะครับเป้าหมายต่อไป จะยึดในพื้นที่รัฐยะไข่ทั้งหมดนะครับจะขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่รัฐยะไข่นะครับนี้ก็เป็น ปฏิบัติการของกองทัพอารากันเอนะครับวันนี้เข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่าอย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาลงข่าวที่สองกันต่อนะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมงยวเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทัพพม่านะครับคามยาที่สามสองห้านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ส่งบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลสี่สิบนายนะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทัพพม่านะครับคามยาที่สามสองห้านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองมงยวเขตภูมิภาค กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ฐานทัพของทัพพม่านะครับคามยาที่สามสองห้านะครับเป็นฐานทัพขึ้นที่เดียวนะครับมีกำลังพลประมาณยี่สิบกว่านาย ของกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้โจมตีด้วยปืนใหญ่ อาร์ พี จี นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ของกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลมากกว่านะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ท่านพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ของกำลัง พี ดี เอฟ ได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ในเวลาต่อมานะครับท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับไม่สามารถที่จะต้านทาน กองกำลัง พี ดี เอฟ เอาไว้ได้นะครับในพื้นที่เมืองมงยวเขตภูมิภาค กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับได้บุกเข้าโจมตีได้เข้ายึดฐานทัพของท่านพม่านะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้พบศพท่านพม่าได้เสียชีวิตห้ารายนะครับได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน ประมาณสามสิบนาที ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด กำลัง พี ดี เอฟ นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคนะครับของกำลัง พี ดี เอฟ ออกตามไล่ล่าเข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่าอย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออย่างร้อนนะครับวันนี้ทางกองทัพโกก้างและกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับไล่ขนอาวุธหนักนะครับปืนใหญ่นะครับหรือว่ากระสุนปืนใหญ่ขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะเข้าโจมตี เข้าถล่มในพื้นที่เมืองลาดเซลนะครับเนื่องจากเป็นฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในพื้นที่เมืองลาดเซล หลังจากที่มีการปะทะกันหลายวันติดต่อกันนะครับท่านพม่าได้ใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน วันนี้นะครับได้รับความเสียหายมากกว่า ห้าสิบ หลังนะครับในพื้นที่เมืองลาเซล วันนี้นะครับทางกองทัพโกก้างและกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับไล่ขนปืนใหญ่อาวุธหนักนะครับเตรียมที่จะเข้าถล่มในพื้นที่เมืองลาเซล วันนี้นะครับทางโฆษกของกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับเลยกล่าวต่อไปว่าจะเข้าถล่มในพื้นที่เมืองลาเซล เพื่อที่จะขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองลาเซลให้ได้นะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้รับความเสียหาย ห้าสิบ กว่าหลังนะครับพี่น้องประชาชน หลายร้อยคนนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัย วันนี้นะครับสงครามในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับยังคงรบกันดุเดือดนะครับและร้อนระอุนะครับกองทัพพันธมิตรฉานเหนือจะเข้าโจมตีเข้ายึดฐานทัพของท่านพม่าอย่างต่อเนื่อง ทางกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับยังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นว่าวันนี้ กองทัพพันธมิตรฉานเหนือก็ไม่มีทางเลือกเช่นกันนะครับนอกจากขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือให้หมดนะครับถ้าท่านพม่านั้น ไม่อยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับจะไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับพี่น้องครับวันนี้พี่น้องประชาชน ก็ต้องหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่อย่างปลอดภัยนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านวันนี้ ลำบากเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่มีทางเลิกนะครับก็จะมีการขับไล่ท่านพม่าต่อไปนะครับในพื้นที่เมืองลาเซล นะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเมยินนะครับอยู่ในเขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทัพพม่านะครับคำยาที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมยินเขตภูมิภาคสกาย ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับกำลังพลสามสิบนาย กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศนะครับฐานทัพของท่านพม่าคำยาที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมยีอยู่ในเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับฐานทัพของท่านพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ เวลาต่อมานะครับท่านพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับท่านพม่าได้โจมตีเลยปืนใหญ่นะครับ อาร์ พี จี อาวุธหนักอีกหลายรายการนะครับได้ยิงถล่มกองกำลัง พี ดี เอฟ ในพื้นที่ กองกำลัง พี ดี เอฟ มีกำลังพลน้อยกว่านะครับไม่สามารถที่จะต้านทานของทัพพม่าเอาไว้ได้นะครับเนื่องจากท่านพม่านั้นเป็นฐานทัพใหญ่นะครับมีกำลังพลประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับและมีปืนใหญ่นะครับอาวุธหนักนะครับยิงถล่มกองกำลัง พี ดี เอฟ อย่างหนัก ในเวลาต่อมานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับไม่สามารถที่จะ สู้รบกับกองทัพพม่าได้นะครับเนื่องจากท่านพม่ามีกำลังพลมากกว่ามีอาวุธที่เหนือกว่านะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป การปะทะกันวันนี้นะครับในพื้นที่เมืองเมยีนะครับเขตภูมิภาคสกายนะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บของท่านพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ยังไม่ทราบที่แน่ชัดเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ก็ยังคงมีความวุ่นวายอยู่ครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ และท่านพม่า ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ